จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากมิยาโมโตะ มูซาชิ ซามูไรผู้ไร้พ่ายจะต้องมาเผชิญกับเหล่าปีศาจและนักรบศัตรูเก่าที่กลับมาจากขุมนรกอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของ Onimusha ซีรีส์บน Netflix ที่สร้างมาจากเกมชื่อดังในสมัยก่อน ซึ่งตอนนั้นนะครับผมจะบอกว่าเขาเคยนำนักแสดงสุดเท่อย่าง Takeshi Kaneshiro เนี่ยมาเป็นต้นแบบตัวละครอีกด้วยนะครับ และซึ่งในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของมิยาโมโตะ มูซาชิ ยอดซามูไรเจ้าของวิชาคัมภีร์ 5 ห่วงชื่อดังของญี่ปุ่น โดย story นะครับจะพาเราย้อนไปในยุคเซนโกคุที่ปรมาจารย์ยอดนักดาบมิยาโมโตะ มูซาชิเนี่ยถูกส่งไปทำภารกิจลับหมู่บ้านหนึ่งที่มีเหตุการณ์ประหลาดที่เต็มไปด้วยปริศนา ซึ่งในครั้งนี้นะครับเขาจะต้องอัญเชิญปลอกแขนอสูรหรือที่เรียกว่าโอนิกันเล็ตเนี่ยในตำนานออกมาเพื่อที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับเหล่าปีศาจและนักรบเซนโกคุที่ฟื้นคืนจากความตายเพื่อจะมายึดครองญี่ปุ่นนั่นเองครับสำหรับใครนะครับถ้าชอบหนังแนวซามูไรย้อนยุคประวัติศาสตร์แอคชั่นเนี่ยไม่ควรพลาด เราจะได้เห็นแอคชั่นที่เท่ๆผ่านการกำกับของทากิชิมิกิเอะผู้วาดลวดลายหนังแอคชั่นญี่ปุ่นมาแล้วมากมายอาทิเช่น The Crow Zero เรียกเขาว่าอีกา หรือเรียกดาบไร้ปราณีและนอกจากนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นเรื่องราวการเผชิญหน้ากับศัตรูที่มูซาชิเนี่ยเคยปราบไปอีกด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับเราจะได้เห็นการ rematch อีกครั้งของยอดตำนานนักดาบทั้งสองอย่างมิยาโมโตะ มูซาชิและซาซากิ โคจิโร่อีกครั้งแน่นอนครับผม ซึ่งในครั้งนี้การประลองของพวกเขาจะถึงเครื่องและมีอรรถรสมากกว่าเดิมแน่นอน ซึ่งจะเป็นยังไงก็อย่าพลาดนะครับกับโอนิมูฉะที่ทุกคนสามารถรับชมได้แล้วบน Netflix แบบครบทุกตอนแล้วนะครับผม
ลาโลภดูทุกเรื่อง